ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บริษัทแฮปปี้บายอ้อมจำกัด ภูมิใจนำเสนอ ขนมไทยมงคลเก้าชนิด
Whoa,
หนึ่ง ขนมทองหยิบ
mm.
ความหมาย เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย
Well, I wonder, could it be
ส่วนผสมกะทิ
when I was dreaming about you, baby, you were dreaming of me?
แป้งสาลี น้ำตาลทรายไข่แดง
Call me crazy,
อุปกรณ์ ถ้วยตะไลที่จับจีบขนม
call me blind, to still be suffering this stupid after all of this time.
ขั้นตอนวิธีการทำ
Did I lose my love to someone better?
สอง ทองหยอด
And does she love you like I do? I do. You know I really, really do.
ความหมายร่ำรวยมีเงินทอง
Well, hey, so much I need to say. Been lonely since the day,
ส่วน ผสมไข่เป็ดแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลทราย
the day you went away. So sad but true,
อุปกรณ์เครื่องทำ ทองหยอด
for me there's only you. Been lonely since the day,
ขั้นตอนวิธี การทำ
the day you went away.
สาม ฝอยทอง
Oh, yeah.
ความหมาย รักกันได้ยืนยาวตลอดไป
Oh, I remember date and time,
ส่วนผสม ไข่ไก่น้ำตาลทราย
September twenty-second, Sunday twenty-five after nine, in the doorway
แป้งข้าวเจ้า อุปกรณ์ ไม้จิ้มฟัน กรวย กระทะ
with your kiss. No longer shouting at each other, there were tears on our faces, and we were letting go of something special, something we'll never have again.
ขั้นตอนวิธี การทำ สี่ขนมชั้น
I know,
ความ หมายเลื่อนชั้นยศถาบรรดาศักดิ์
I guess I really, really know. Well, hey, so much I need to say.
ส่วนผสม น้ำลอยดอกมะลิ
Been lonely since the day, the day you went away.
อุปกรณ์
So sad but true, for me there's only you.
ถาด
Been crying since the day,
ขั้น ตอนวิธีการทำ
the day you went away, the day you went away,
ห้าขนม ทองเอก
the day you went away.
ความหมาย เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งให้เป็นที่หนึ่ง
Oh, oh, yeah.
ส่วนผสม แผ่นทองคำเปลว
Oh, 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 did I lose my love to someone better?
ผลแอลมอนด์ ไข่ไก่แป้ง
And does she love you like I do?
อุปกรณ์ที่พิมพ์ลาย
I do. You know I really, really do.
ขั้น ตอนวิธีการทำ
Well, hey, so much I need to say. Been lonely since the day,
หก ขนมเม็ดขนุน
the day you went away. So sad but true,
ความหมาย
for me there's only you.
ช่วยให้ มีคนสนับสนุน
Been crying since the day, the day you went
ส่วนผสมไข่เป็ น้ำเชื่อม ไส้ถั่ว เขียวน้ำตาลทราย
Why do we never know what we got till it's gone?
น้ำกะทิ อุปกรณ์กระทะ
How could I carry on the day you went away?
ไม้พาย ขั้นตอนวิธีการทำ
'Cause I've been missing you so much I have to say. Been crying since the day, the day you went away.
เจ็ด จ่ามงกุฎ
The day you went away.
ความหมาย ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
The day you went away.
ส่วนผสมเม็ดแตงโม น้ำตาลทราย ทองคำเปลว แป้งข้าวเจ้า
Yeah.
อุปกรณ์ ถาดกระทะ
Oh.
ไม้จิ้มฟัน ขั้นตอนวิธีการทำ แปด ขนมถ้วยฟู ความหมาย ความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ส่วนผสม แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย ยีนผง ผงฟู อุปกรณ์ ถ้วยตะไล ขั้นตอนวิธีการทำ แปด ขนมเสน่ห์จันทร์ ความหมาย มีเสน่ห์คนรักคนหลง ส่วนผสม แป้งข้าวเจ้า กะทิ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ อุปกรณ์ ไม้จิ้มฟัน กระทะ ขั้นตอนวิธีการทำ ภาพรวมขนมไทยเก้าชนิด สินค้าโอท็อป ขอขอบคุณ แหล่งที่มา ดับเบิลยู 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 บ้านขนมไทย สถานที่โรงเรียนพระแสงวิทยา คุณครูที่ปรึกษาคุณครูอุไรวรรณโสภา บันทึกเสียงตัดต่อภาพ นางสาวผณิตา ถิ่นสะท้อน จบการนำเสนอ